สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาไหว้พระที่วัดหนองจับเต่าอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ไฮไลท์ของที่วัดนี้นะคะ ที่ทุกคนมาถึงแล้วไม่ควรพลาดเลยนะคะ ก็คือมีพญาเต่าองค์ใหญ่ให้ได้มากราบสักการะขอพร ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่จะนิยมมาลอดท้องพญาเต่าเรือนเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เมื่อขอพรขอโชคลาภจากพญาเต่าเรือนแล้วนะคะสำหรับใครที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอ ก็จะนำผักบุ้งหรือเต่าบริวารมาถวายค่ะ และมีความเชื่อกันว่าหากใครได้ลอดใต้ท้องพญาเต่าเรือนแล้ว จะทำให้มีอายุยืนเหมือนเต่า มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หายจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณโดยรอบพญาเต่าเรือนก็จะมีจุดทำบุญตามวันเกิด จะเป็นรูปปั้นเต่าแตกต่างกันออกไปค่ะ หลังจากที่เราเดินลอดท้องพญาเต่าแล้วนะคะ ด้านหลังจะเป็นจุดทำบุญปิดทองลูกนิมิตค่ะ และเดินตรงไปจะเป็นวิหารพระมงคลโชค ให้เราไปกราบไหว้ขอพรกันได้ค่ะ ที่นี่นะคะจะมีให้เสี่ยงเซียมซีกันด้วยนะคะ และศาลาข้างๆพญาเต่าเรือนนะคะ ก็จะมีจุดให้กราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามาที่วัดแห่งนี้นะคะ ก็มีจุดให้เราได้ทำบุญและอิ่มบุญไปตามๆกันเลยค่ะ และนี่เลยค่ะสำหรับสายมูนะคะ หรือว่าใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคนะคะ อยากได้เลขเด็ดนะคะ ก็สามารถมาล้วงไหจับเลขปิงปองได้เลยค่ะ เราเองก็เป็นหนึ่งในสายมูเช่นกันนะคะ จับเลขวนไปค่ะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะสำหรับใครที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็อย่าลืมแวะเวียนมากราบไหว้ขอพร ที่วัดหนองจับเต่าแห่งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย